ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆเช้าวันนี้ ไม่เช้าแล้วดีนะนี่จะเที่ยงแล้วนะครับเพื่อนๆก็เมื่อเช้านี้นะครับ บังเอิญว่าเครื่องคอมนะมันอัปเดตนะครับก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปนะครับก็เดี๋ยวมาอัดซ่อมในช่วงเที่ยงนี้นะครับเอาเป็นว่า Bitcoin นะครับใน Time Frame Day เนี่ยแท่งเทียนปิดไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อ ประมาณเช้านี้นะก็แท่งเทียนเนี่ยหน้าตาเป็นโดจิแดงเล็กๆนะครับเดี๋ยวปิดตาไว้ก่อนนะครับนี่นะ หน้าตาเป็นกึ่งกึ่งโดจิมีเนื้อเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ตอนปัจจุบันตอนคลิปตอนนี้นะราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน นะเพื่อนซึ่งก็เอาเป็นว่าผมเองก็ยังลุ้นอยู่นะ ว่ามันจะเด้งขึ้นไปได้ถึง อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะในตอนนี้ก็ลุ้นว่าเด้งขึ้นอีกสักหนึ่งชุดขึ้นนะครับซึ่งก็ได้มโนตีเป็น trend line ขึ้นมาหนึ่งเส้นเอ่อสองเส้นนะครับ พาดไว้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลุ้นเด้งนะขึ้นไปประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ก็คงปิดนะครับในขา long ชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปย่อยดูในสี่ชั่วโมงกันนะครับโอเคครับเพื่อนใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้อัดคลิปลำบากนิดนึงนะพอดีคอมมันร้อนนะครับมันก็กระตุกหนักมากนะครับเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่ามาดูสี่ชั่วโมงกันนะครับสี่ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะก็เป็นสไตล์แบบยก low นะครับก็มีสัญญาณซื้อที่ยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สามารถตีเป็น parallel ประมาณนี้เนาะก็ชุดตรงนี้นะเป็นแนวรับแล้วนะครับก็คิดว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไป test ประมาณสัก แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่น ในโซนนี้นะครับซึ่งถ้าไปถึงนะผมเองก็คงต้องขาย exit ออกมานะครับแล้วก็ถ้ามันมีสัญญาณเหมือนประมาณว่าลูดเริ่มชะลูดลงมาคง short กลับลงมานะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เป็นแนวลุ้นๆนะลุ้นเด้งขึ้นไปนะครับอ๋อออกแนวจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับหนึ่งชั่วโมงเองนะครับก็ ถ้ามองในมุมนี้นะตอนนี้เนี่ยก็เริ่ม break trend line ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กำลังย่อตัวอยู่นะครับก็ตรงนี้นะลุ้นๆกันเลยนะครับว่าเอ๊ะมันจะหลุด แปดหมื่นสามพัน ลงมาหรือเปล่านะครับถ้าหลุดลงมานะก็มาเลียๆใกล้ๆเส้นเนี่ยแถวสัก แปดหมื่นสามพัน โซนนี้ก็น่ารับอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ารับไปแล้วเนาะก็มาวาง exit ไว้ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับตรงนี้เนี่ยเป็น gap ที่ผมว่าน่าจะ รู้คุ้มเสี่ยงนะถ้ารับตรงโซนเส้นแล้วก็ วาง stop loss ไว้ก่อนหน้านะครับซึ่งตรงนี้นะถ้าหลุดลงมา ล้ำต่ำกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน นะทรงในภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะเสียไปด้วยนะครับก็มีแนวว่าอาจจะลงไปได test เจ็ดหมื่น นะเพื่อนๆออกแนวจะประมาณนี้นะครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับแต่ตรงนี้นะผมยังลุ้นให้มันเด้งขึ้นไปเหมือนอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ใน time frame ต้นต้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ Ethereum กันบ้างนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็มาดู Ethereum ใน Time Frame Day กันบ้างนะครับ ในฝั่งของ Ether นะครับก็ เอาเป็นว่า ชุดนี้นะผมยังลุ้นอยู่นะว่าให้มัน hoop ขึ้นต่อนะครับ แมค ดี เนี่ยยังชูชันอยู่นะครับ ส่วน Stochas นะครับมีอาการแบบ cross กลับลงมา แล้วก็ตอนนี้นะเริ่มผงกหัวอยากจะสู้เหลือเกินนะครับ ก็ลุ้นให้ตรงนี้นะครับ cross กลับไปนะครับ ซึ่งพฤติกรรมราคาแล้วก็อินดี้ประมาณนี้เนี่ยมันก็มีในชุดไปไปขึ้นก่อนหน้านะครับ ตรงนี้นะก็ออกแนวหักหัวสะบัดยกขึ้นยกลงนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดนะก็จะมี divergence อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็คล้ายๆว่าเราก็ลุ้นนะว่าวันสองวันนี้น่าจะเด้งขึ้นต่อนะครับ เพื่อที่จะไปทำ divergence แล้วก็ทุบแรงลงมานะก็เราลุ้นกันดูนะครับว่าจะมีพฤติกรรมราคาอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็ผมเองยังลุ้นอยู่ว่ามีโอกาสไป test ประมาณสัก สองพันหนึ่ง สองพันสอง โซนนี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็ถ้าเกิดมันขึ้นไปจริงๆก็คงขายทิ้งนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวมาย่อยดูใน time frame สี่ชั่วโมงกันนิดนึงนะครับสี่ชั่วโมงนะก็จะเห็น อ่าตรงนี้เป็นชุดข้อต่อหลักนะครับ ว่ามันจะเลือกทางเป็นขึ้นหรือลงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้ามองในชุดของสัญญาณอินดี้นะอ่า Sto เอา แมค ดี ก่อนแล้วกันเนาะ แมค ดี เนี่ยกลับมา cross คืนกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ลุ้นนะว่าให้มันวิ่งต่อนะครับ ไป hoop ขึ้นไปเนาะไปที่ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ที่ว่านะครับ หรืออีกแนวหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเลือกทางนะ ชน parabolic ซาจะลูดลงกลับมานะ ตรงนี้ไม่แน่ไม่นอนเลย ดังนั้นเนาะผมก็จะวาง stop loss ไว้แบบชัดเจนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ตรงนี้นะครับ ถ้าลูดหลุดลงนี้ลงมาเนี่ยก็คือ exit หนีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรับด้านล่างนะ บางทีมันได้ลงไปนะ หลุด low เดิมนะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยอาจจะหลุดรับไม่อยู่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดูใน หนึ่ง ชั่วโมงกันต่อนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มเป็นแนวรับที่แบบว่าเริ่ม strong นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาง่ายๆเนาะหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ลงมาเนี่ย ผมว่าดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็ถ้า อ่าไม่หลุดก็เน้น run ยิงขึ้น ถ้าหลุดก็ support กับ time frame ใหญ่ๆเนาะก็ cut ทิ้งซะนะแล้วมารอแถวๆฐานตรงนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็ยังดีกว่ารับแถว สองพัน นะครับ จะประมาณนี้เลย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปนะ คอมวันนี้กระตุกเหลือเกิน ซึ่งในตอนต้นคลิปนะครับผมก็ได้บอกมุมมองของผมไปแล้วนะว่าผมเองถ้าถ้าเกิดผมเข้าในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าราคาประมาณตรงนี้ตรงไหนเนี่ยที่ผมจะ exit นะครับเพื่อนๆเองก็อย่าลืมนะครับเอาหลักการนี้ไปใช้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันเปลี่ยนเทรนด์หลุดลงมาเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยเราเราจะต้องทนถือขาดทุน ซึ่งบางทีเนี่ยมันถือค่อนข้างลำบากนะติดลบยาวนานอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วก็ท้ายคลิปนะผมก็ขอขอบคุณพี่ที่สนับสนุนค่ากาแฟให้กับผมนะครับก็ ของช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะมีระบบ Subscription เป็นเหมือนสมัครสมาชิกนะครับก็เป็นอุดหนุนเป็นพวกค่ากาแฟนะหลักสิบหลักร้อยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครใจดีนะครับก็อุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆก็สนับสนุนกันได้ไม่ให้อุดหนุน <laughs> สนับสนุนกันได้นะครับส่วนพี่ที่ถามเข้ามานะว่ารับโดเนทอะไรยังไงไหมก็เอาเป็นว่าในตอนนี้นะก็เป็นสมัครเป็น subscription ของ YouTube ไปก่อนก็ได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องในเครือนะทาง Everyday Trade แล้วก็ พี ดี Computer กันด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ